สถานการณ์รัฐบาลที่อยู่ท่ามกลางความผันผวน ภายหลังการปรับคณะรัฐมนตรีแพทองธาร 1/2 ได้รับการโปรดเกล้าไปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา และเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันที่ 3 กรกฎาคม แต่ถัดมาเพียงวันเดียว สถานการณ์กลับพลิกผัน เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ 9 เสียง รับคำร้องที่มงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาในนามสมาชิกวุฒิสภา 36 คน ยื่นถอดถอนแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี จากกรณีคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา พร้อมกันนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังมีมติ 7-2 เสียง สั่งให้แพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยกลายเป็นสุญญากาศผู้นำรัฐบาลท่ามกลางปัญหารอบด้านที่รอการแก้ไข โดยเฉพาะการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนในภารกิจของครม.ชุดใหม่ ส่วนขั้นตอนหลังจากนี้ศาลจะแจ้งผู้ร้องทราบและให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง ซึ่งหลายฝ่ายวิเคราะห์สถานการณ์หลังจากนี้ว่ากระบวนการพิจารณาจะใช้เวลามากน้อยเพียงใดในมุมต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยอย่างชูศักดิ์สิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะฝ่ายกฎหมายของรัฐบาล เคยให้ความเห็นในมุมข้อโต้แย้งว่ากรณีนี้ยังไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้น และเนื้อหาคลิปไม่ปรากฏชัดว่าเข้าข่ายผิดจริยธรรมร้ายแรง หรือขาดความซื่อสัตย์สุจริตตามหลักเกณฑ์ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นอกจากนี้เนื้อหาในสนทนาไม่มีข้อเท็จจริงที่บ่งชี้ว่าประเทศสูญเสียอธิปไตย ดินแดน หรือมีผลประโยชน์ทับซ้อน ส่วนตัวจึงเห็นว่าเป็นเพียงการหารือเพื่อแก้ปัญหาชายแดนเท่านั้น ชูศักดิ์ยังตั้งข้อสังเกตถึงพยานหลักฐานว่าอาจได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากเป็นคลิปเสียงที่บันทึกโดยไม่ได้รับความยินยอม ซึ่งอาจขัดต่อพรบคอมพิวเตอร์จึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่าศาลจะสามารถรับฟังหรือให้ความน่าเชื่อถือกับพยานลักษณะนี้ได้หรือไม่ เพราะหากศาลยึดตามหลักกฎหมายทั่วไป พยานที่ได้มาโดยไม่ชอบ ย่อมไม่สามารถนำมาใช้ในการพิจารณาได้ อย่างไรก็ตาม หลายฝ่ายมองว่าไม่ว่ากระบวนการศาลจะสั้นหรือยาว ย่อมส่งผลต่อรัฐบาลแพทองธารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากภายใต้สภาวะนิติสงครามที่กำลังรายล้อมแพทองธารอยู่ในเวลานี้ไม่ต่างจากสถานการณ์พรรคร่วมรัฐบาลที่ตกอยู่ในสูญญากาศเช่นกัน เมื่อแพทองธารในฐานะผู้นำรัฐบาลถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ขณะเดียวกันอย่าลืมว่ายังมีคำร้องของสวยื่นคู่ขนานในประเด็นจริยธรรมไปถึงปปช.ซึ่งการประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมามีมติเอกฉันท์ให้รับตรวจสอบไว้เบื้องต้นแล้ว ทั้งนี้หากปปช.ไม่มีการชี้มูลความผิดจะทำให้คำร้องตกไปแต่หากปปช.มีมติชี้มูลความผิดแพทองธารขั้นตอนต่อไปจะส่งเรื่องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินเรื่องจริยธรรมต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้ต้องจับตาว่าคดีคลิปเสียงในเวลานี้จะมีบทสรุปอย่างไรเช่นเดียวกับการพิจารณาของปปช.จะเกิดขึ้นในช่วงเดียวกันหรือไม่ ขณะเดียวกันหลังเปิดสภาวันที่ 3 กรกฎาคมต้องติดตามว่าพรรคภูมิใจไทยจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือไม่ในข้อกล่าวหาเป็นภัยต่อความมั่นคงเนื่องจากต้องมีเสียงสนับสนุน 99 เสียงขึ้นไปจากที่มีสสในพรรคเพียง 69 คนทำให้ต้องหาอย่างน้อย 30 เสียงถึงจะเข้าเกณฑ์การยื่นซักฟอกรัฐบาล ตรงนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าการเคลื่อนไหวของพรรคภูมิใจไทยเวลานี้อยู่ในสภาวะรัฐบาลกำลังเผชิญศึกรอบด้านตั้งแต่การชุมนุมใหญ่ของกลุ่มมวลชนการเผชิญหน้านิติสงครามสถานการณ์ระหว่างชายแดนและปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ ดังนั้นในสถานการณ์ผันผวนขณะนี้เรียกได้ว่ารัฐบาลเพื่อไทยกำลังหลังพิงฝาจนเกิดคำถามว่าแพทองธารจะประคับประคองรัฐบาลไปได้อีกไกลแค่ไหนเมื่อทุกอย่างมีผลต่ออนาคตทางการเมืองของ “ตระกูลชินวัตร”นั่นเอง